อีโปปวก ออกทีวีใหม่ๆ บอกว่าเรียนมาจากอินเดีย หลังๆก็บอกว่าได้วิชามาจากวัด ตอนนี้ไหนมาบอกว่าคิดเองอีกแล้วล่ะ เริ่มหมดช่องทางหลอกผู้บริโภคแล้วหรือ และก็มีอีเสียกบาลหัวเน่า คอยเป็นเบ๊เป็นขี้ข้าออกหน้าให้ ขอย้ำ อีเสียกบาลหัวเน่า คอยเป็นเบ๊เป็นขี้ข้าออกหน้าให้ พูดมาได้ เป็นคนแรกที่คิดศาสตร์นี้ มึงพร้อมพิสูจน์หรือเปล่า เลวจันไหล อยู่แต่ในรูปวก มีอีพวกลิ้วล้อเป็นเบ ดูไม่ออกเหรอ คนแรกของโลกเป็นใคร ยังมีหน้าสะเอะลอยหน้าลอยตาออกสื่อ สื่อก็เป็นของพวกมึงที่ทำขึ้นมาเอง ชอบออกสื่อมากใช่ไหม เดี๋ยวกูจัดให้ และอีพวกลิ้วล้อที่แอบส่องกูอยู่ เห็นหรือเปล่าว่าอาชีพกูติดอันดับโลก ของจริง มันต้องเป็นที่ยอมรับมีหลักฐาน ไม่ใช่คิดเองเออเอง ด่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้สำนึก ชื่อเสียงมันต้องอยู่คู่กับความจริงและความดี ชื่อเสียงปลอมๆที่พวกมึงสร้างกันขึ้นมาเอง มันไม่จีรัง อีพวกสร้างภาพ ทำตัวเป็นนางเอก ทำตัวเป็นคนดี แหม กูทั้งด่าทั้งทำคลิป หดหัวอยู่ในนรก ไม่กล้าขึ้นมานะมึง มึงคิดได้อย่างเดียว ด่าได้ด่าไป กูเอาเงินไว้ก่อน ถ้ามึงคิดว่ามึงคิดเองได้ มาเจอกันหน่อยต่อหน้าสรยุทธ โอเคปะ คำเตือน กดไลค์ กดแชร์ ได้ ห้ามคอมเมนต์อย่างเด็ดขาด